สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า Energy ชาวเมษจะเป็นอย่างไร Six of Swords โอ้ อยากที่จะเดินทางหรือว่าอยากที่จะ move on กันแน่เอ่ย The Tower King of Cups Five of Cups แล้วก็ King of Swords โอเค ใน Energy ของชาวเมษนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่เหมือนมีความรู้สึกว่า <coughs> อาจจะอยากแบบ move on นะคะ จาก เอ่อ ความรู้สึกเศร้าเสียใจบางอย่างนะ อ่า อาจจะเคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ อืม แต่ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบ ในกรณีที่อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาก็ได้นะคะ มีการเดินทางอย่างที่แบบ อ่า จู่ๆก็มีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่มีในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันบอกถึงว่า คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่มันจู่ๆก็ทำให้คุณต้องเศร้าเสียใจผิดหวังนะ เจ็บปวด อันเนื่องมาจาก ความ รักแล้วก็ความใจดีของคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณมี energy ของ King of Cups เนาะ คน ที่แบบดูแลเอาใจใส่ คนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ แสดงความเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ในที่สุดอะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า โอเค ฉันต้องกลับมารักตัวเองละ อ่า เพราะมี energy ของ King of Swords นะคะ หรือลักษณะของคนที่แบบ คิดแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดขึ้นมานะคะ คิดสรตะข้อดีข้อเสียใช้ในเรื่องของตรรกะเหตุผลสมองนะคะ มากกว่าอารมณ์แล้วก็หัวใจ เหมือนที่ผ่านมาแล้ว อืม ที่ผ่านมาอาจจะใช้หัวใจมากไปหน่อย ตอนนี้ก็คือแบบคิดสรตะแล้วว่าโอเคเราไม่อยากที่จะอยู่ใน อ่า ความเศร้าอีกต่อไปนะคะ หรือความผิดหวัง หรือความอยู่อย่าง โดดเดี่ยวแล้วก็มองอดีตเก่าๆที่มันเคยดีอะไรเงี้ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ฉันจำเป็นที่จะต้องตัดขาด สิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเศร้า สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกจม อยู่กับอดีต จมอยู่กับกองทุกข์ แล้วก็ไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นที่มาว่า คุณอาจจะอยากที่จะเดินออกมาจากจุดเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นจุดเดิม เป็นสถานการณ์เดิม หรือแม้แต่เป็น อ่า ตัวคุณเองก็ได้นะคะ อืม อาจจะแบบมีความรู้สึกถึง ออกมาจากอารมณ์ตรงเนี้ยให้ได้ อย่างน้อยก็เป็นการชั่วคราวก็ยังดีนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามี energy ของธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือคนที่แบบเคยดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุลมนะคะ คนที่เขาอาจจะมีอีโก้สูงนิดนึง แล้วก็เหมือนกับ อ่า มีความเย็นชากับคุณอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของ เขาคนนั้นบ้างนะคะ ว่าเขามีความคิดและความรู้สึกเป็นอย่างไร Ace of Wands Eight of Cups คนนี้เขาเคยเดินไปจากคุณเหรอคะ Death มี เอ่อ ลักษณะของชาวพิจิกนะคะ หรือว่าคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณหรือไม่นะคะ The Star ชาวกุม อืม ใช่ เขาดูเป็น energy ที่ดูห่างจากคุณ หรือเคยเฉยนิ่งเงียบกับคุณนะคะ หรือว่าต่างคนต่างอยู่ หรือดุ หยุดนิ่งเงียบชะงักนั่นเองนะคะ ในตัวของเขาเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่ามันเป็น ช่วงเวลาที่เขา heal ตัวเอง เยียวยาตัวเองเช่นกันนะคะ อาจจะเกิดจากความไม่ค่อยเข้าใจกันก็ได้นะคะ ทำให้เขาเนี่ย มี energy ของคนที่เดินหันหลังจากไปนะคะ หรือว่าดูห่างไปจาก คุณนะคะ หรือว่ามีการจบ ของ อ่า ความสัมพันธ์นี้เคยหยุดนิ่งเงียบมาแล้วนะคะ หรือว่าตัวเขาเองนี่แหละ ที่เคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์อื่นนะคะ แล้วก็จบความสัมพันธ์อื่นไป แล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองสักพัก มีการ heal ตัวเองนะคะ เนี่ยเป็นอะไรที่ดูเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เขา พยายามที่จะ balance ชีวิตตัวเอง แล้วเขาก็ทำได้ดีนะ มีการปรับเปลี่ยนตัวเองในหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นเรื่องของฐานะความเป็นอยู่นะคะ พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกลักษณะเนาะ เพราะว่าสิ่งที่ อ่า จะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยก็คือการที่จะเริ่มต้น กับอะไรใหม่ ๆ นะคะ การเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ การเริ่มต้นกับ ความรู้สึกใหม่ ๆ นะคะ ความรู้สึก อ่า ของการมี passion ใหม่ ๆ ความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ดูมันมีไฟในตัวเขามากขึ้นหลังจากที่ได้แบบหยุดนิ่งเงียบชะงัก มาแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น energy ของคนคนนี้ ถ้าเป็นคนที่เดินไปจากคุณแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องห่วงเขาแล้ว เพราะว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้ดี แล้วกำลังจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ แต่ถ้าคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่จากคุณเนี่ย กับคุณเนี่ยนะคะ มันแสดงว่าเขาเคยผ่านการต้องจบความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ หรือว่าเดินจากความสัมพันธ์เก่ามาแล้ว ฮีลตัวเองแล้ว แล้วเขาก็จะมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่แบบ รู้สึกถึง อ่า ความมี passion สูงมากๆนะคะ การที่อยากเริ่มต้นใหม่อย่างกระตือรือร้น แล้วก็ อ่า มาในลักษณะที่ค่อนข้างครบแล้วในตอนนี้นะคะ มีความสำเร็จ ในตัวเองแล้ว แล้วก็จะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นี้อย่างมีความหวังนั่นเองนะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้ม สถานการณ์และแนวโน้ม Three of Wands มีในเรื่องของอ่าการรอคอยบางอย่างนะ King of Swords การตัดสินใจอย่างปุบปับฉับพลัน The Hangman การที่หยุดนิ่งเงียบมาสักพักหนึ่งแล้วอ่า The Fool <coughs> การที่จะเริ่มต้นใหม่ปล่อยวางจากอะไรเก่าๆแล้วนะคะ Four of Cups Two of Wands คงจะต้องตัดสินใจเลือกจริงๆสักที Six of Cups The Lovers Ace of Swords และ Five of Swords เอาล่ะเราไปดูส่วนของสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มนะคะ ให้กับเมษกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของชาวเมษนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มีการพูดถึงราศีอื่นหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องราวของชาวเมษนะคะ เป็น energy ของเมษในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะเรื่องราวความรักของคุณน่าจะมีการแบบเหมือนกับหยุดพักนิ่งพักเบรกไปสักพักหนึ่งนะคะ คุณอยู่ในช่วง energy ของบางทีมีในเรื่องของการตื่นรู้แหละนะคะว่าตัวตนของเราต้องการอะไรในชีวิต มีการแบบตื่นรู้บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่น ตื่นรู้ว่าการที่คุณจะต้องเลือกอะไร เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตนะคะ มีการตัดบางอย่างที่อาจจะไม่ดีกับชีวิตเราไป อะไรที่ toxic นะคะ อะไรที่เป็นทางเลือกตัวเลือก เหมือนกับว่าเราจะไม่เป็นทางเลือกตัวเลือกของใครแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีการตัดไปนะ ในระหว่างนี้เนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกแบบ อืม จะเริ่มใหม่ก็ยังไม่เชิง หรือมันดูแบบมีคนเข้ามาอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ใช่ มีความรู้สึกว่า เออ คนนั้นก็ยังไม่ดี คนนี้ก็ยังไม่ใช่ ดูมีสถานการณ์ของความน่าเบื่อ แล้วก็แอบรอคอยนะคะ แอบรอคอยอะไรเก่าๆอยู่ก็ได้ <coughs> หรือมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อย move on จากสิ่งเก่าๆ อะไรแบบนี้นะ ในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆ ยังวนเวียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งนะคะ มันมีในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวตรงนี้แหละ ที่วันหนึ่งจะรู้สึกว่า เออ เราต้องเดินออกไปจากตรงนี้สักที เราต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ จากอะไรที่กักขัง อะไรที่ เอ่อ วนเวียนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ อาจจะแบบเคยลังเลสองจิตสองใจอยู่นานกับเรื่องราวระหว่างสิ่งเก่าๆ กับเรื่องราวของสิ่งใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ย เข้ามานะคะ ดูเหมือนว่าคนเก่าๆก็อยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะ อ่า อาจจะกลับ อยากกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว หรือว่าคนใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบ อ่า อบอุ่นอ่อนโยนในหัวใจนะคะ มาแบบเหมือนกับค่อยๆเริ่ม ค่อยๆมีความจริงใจเข้ามาอะไรแบบนี้นะ อืม แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอย่างค่อนข้างที่จะรวดเร็วสำหรับคุณ แต่ตัวคุณเองก็จะมีทั้งภาวะที่ ดูรอๆดูเบื่อเบื่อ ดู สับสนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความโกรธ แฝงอยู่ด้วย Five of Swords เนี่ยมันมีแบบ ความรู้สึกถึง ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันมันดูยากที่จะประสานกับตรงนั้นแหละ เพราะว่าภาพเหตุการณ์ในอดีตมันดู <coughs> ค่อนข้างที่จะแตกหักนะคะ หรือว่าพังหรือว่ามันจบลงไปด้วยอีโก้นะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้คนวุ่นวายนะคะ วุ่นวายแล้วก็ เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบเนี้ยทำให้รู้สึกถึงความปวดหัว ความรู้สึก หาทางออกไม่ได้นะคะ หาทางแก้ไม่เจอ นะ แล้วก็ ติด stuck อยู่กับบางอย่างนะคะ ในตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปรวมก็คืออาจจะยังเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ยัง ตัดสินใจได้ไม่แน่นอนก็ได้นะคะว่าโอเคการเริ่มต้นใหม่มันก็ดีสำหรับเรา การ move on มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ ถ้าเกิดมีสิ่งเก่าๆผุดขึ้นมาใน ในความคิดนะคะ หรือว่าในหัวใจเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลได้นั่นเอง เอาล่ะนี่ก็เป็นนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มต่อไปเราไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่อยากจะสื่อถึงเมษ I'm planning to return soon ฉันวางแผนที่จะกลับเข้ามาในเร็วๆนี้นะอ่าแสดงว่ามีใครบางคนเขาอยากที่จะกลับเข้ามานะคะ มาเริ่มต้นกับคุณ I just need some space to breathe แต่ฉันก็ต้องการเวลา ต้องการพื้นที่ส่วนตัวในตอนนี้ที่จะคิดอะไรบางอย่าง I learn a lot along the way เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายละรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไร แล้วก็รู้ว่า your compassion always melt my heart เธอเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่มีความจริงใจ มีจิตใจดีสำหรับฉันมากที่สุดเลยทีเดียว My inner child feels insecure and not good enough แต่ฉันน่ะเป็นคนที่อาจจะสร้างปัญหาเองก็ได้ เพราะว่าอาจจะเรื่องของปมประเด็นในวัยเด็กที่จะทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรัก รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ และตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งที่แฝงอยู่ในจิตใจที่อาจจะทำให้รู้สึกว่า อืม พอดีไม่พอก็จะต้อง มีอะไรบางอย่างทำอะไรบางอย่างนะ ที่มันจะทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ นี่ก็คือในลักษณะ ข้อความของเขานะคะ ต่อไปเราไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา I replay our conversations over and over ฉันได้กลับไปย้อนอ่านข้อความเก่าๆของเราอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยทีเดียว It's time for me to heal now มันคงถึงเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ I wonder if you're happy without me และเมื่อฉันกลับมามองเธออีกครั้งหนึ่ง ฉันก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นเธอมีความสุขอยู่ได้โดยไม่ต้องมีฉัน I love you unconditionally เธออาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วฉันน่ะรักเธอรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยทีเดียว I bury myself in work to forget you แต่ด้วยความคิดถึง ฉันคิดถึงเธอนะ แต่ว่า อืม จะให้ยอมรับตรงๆ ก็กระไรอยู่ ฉันพยายามที่จะเบี่ยงเบนตัวเองไปทำงาน ไปทำสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะให้ลืมเธอ นี่ก็คือความลับที่อยู่ในใจของเขานะคะ ต่อไปเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับชาวเมษกันนะคะว่าในเส้นทางนี้เป็นอย่างไร Try not to act มีคนที่พยายามเฉยนิ่งนะคะ ไม่แสดงปฏิกิริยา ไม่โต้ตอบ ไม่ take action ใดๆ เกิดขึ้นนะ ดูเฉยนิ่งมากๆเลย Give a chance ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยแบบเหมือนมีการให้โอกาสมาแล้วหลายครั้งนะคะ Divine Masculine อาจจะมีพลังงานของเพศชายนะ ที่บอกว่า อ่า Reclaim Space นะคะ ขอพื้นที่ส่วนตัว ขออยู่เงียบๆ คนเดียวสักพัก Better Hide แล้วก็หายนิ่งเงียบไป บางทีการหายนิ่งเงียบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เป็นการหายไปเพื่อที่จะซ่อนตัวเอง อ่า หลีกหนีจาก อ่า ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหาก็ได้ นี่ก็คือในเส้นทางนี้ ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับเมษนะคะ Freedom อาจจะต้องมีการแบบปลดปล่อยตัวเองออกมาให้เป็นอิสระการเริ่มต้นใหม่จริงๆสักทีนี่ก็คือไพ่ The Fool นี่แหละนะคะ อืม วันหนึ่งคุณจะมีความรู้สึกที่เป็นอย่างนี้นะ Long distance relationship มีเป็นความสัมพันธ์มีระยะทางนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือต้องเดินทางอะไรแบบนี้นะ เดินทางบ่อยหรือว่ามีมีการห่างกันไป Happy ever after การที่จะรวมกลับคืนมาอีกครั้งอาจจะเป็นที่ปรารถนาของใครบางคนก็ได้นะคะ Following your heart เพียงแต่ว่าจะต้องทำตามหัวใจตัวเอง ต้องขึ้นอยู่กับหัวใจของทั้งสองฝ่ายด้วย ถ้าเป็นเพียงฝ่ายเดียวก็เป็นแค่ broken inside นะคะ ความรู้สึกผิดหวัง อืม เหมือนกับว่ามันมีรอยร้าวรอยบาดแผลในความสัมพันธ์นี้มาค่อนข้างเป็น เป็นร่องรอยที่จะประสานได้ยากนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดู Angel ให้คำแนะนำสำหรับเมษ Trust จงเชื่อมั่นและเชื่อใจ มีความศรัทธาด้วยนะคะ Faith This situation is calling for you to have faith ต้องมีความเชื่อใจ Romantic feeling New love Love yourself first แล้วก็ attraction นะคะ สำหรับ Angel เนี่ยเขาจะแนะนำในลักษณะที่ ถ้าเราขาดซึ่งความรักในตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างรวนไปหมด <coughs> นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา อ่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ พอความรักความสัมพันธ์เนี่ยมัน มัน มัน fail แล้วเนี่ยนะคะ แสดงว่าอย่างอื่นมันก็อาจจะมีปัญหารวนไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของความเบื่อหน่ายเซ็ง จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาก็ยังไม่ใช่ หรือว่า อืม ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการยังไม่ค่อยได้นะ อ่า ไพ่บอกแนะนำให้รู้จักในคุณค่าในตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็พยายามแฮปปี้นะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเอง พอได้ปุ๊บเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกรักโรแมนติกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะ จะมีใครบางคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณ แต่ว่า energy ใหม่นะ New Love ความรักครั้งใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากๆเลย หรือถ้าคนรักเก่าเข้ามาแล้ว เขาทำให้คุณรู้สึกแบบ โอเค ทุกอย่างดีขึ้น หลังจากที่เรารักตัวเองมากขึ้นแล้วอะ คุณจะดึงดูดนะคะ แม้แต่คนเก่าๆก็ยังอยากที่จะเปลี่ยน energy ใหม่ให้ดีขึ้นเลยนะ แต่คุณก็ต้องเชื่อมั่นศรัทธาในเส้นทางนี้ด้วยเช่นกัน นี่ก็คือ Angel นะคะ ต่อไปเราจะไปดู อ่า ข้อคิดที่จะให้กับเมษคืออะไร Stop obsessing over your mistake หยุดหมกมุ่นเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของตัวเองนะ บางทีเราก็แบบ เออ คิดว่าเรามีอะไรผิดพลาดไหม หรือคิดซ้ำวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆเดิมๆก็ได้นะ Trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณนะคะของตัวเอง แล้วก็ leave the past behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังดีกว่า อดีตหรือไอ้อะไร energy เก่าๆอะนะ ที่มันทำให้คุณแบบรู้สึกถึงความเหงาเศร้า อ่า move on ไม่ได้ รู้สึกเซ็ง รู้สึก จะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้สักทีอะไรแบบนั้น Use the power of your imagination อันนี้เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่จะใช้พลัง อืม ของการจินตนาการ อันนี้ก็คือแบบว่าเรา เราคิดว่าเราจะเป็นอะไรนะคะ อืม คิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นคน คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนที่ผิดหวังเสมอ เราก็จะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ผิดหวังซ้ำซากนะคะ <coughs> จนกว่าเราจะได้เรียนรู้ แต่ถ้าเราคิดว่า โอเค ฉันเป็นคนที่ชีวิตตอนนี้กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะได้รับสิ่งนั้น just let it go บางอย่าง เราก็ต้องปล่อยไปนะคะ ในตอนนี้ นี่ก็คือนะคะ <coughs> เรื่องราวของเมษ ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว ในลักษณะแบบนี้ได้หรือว่าสมัครเรียนนะคะ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อที่จะดึงดูดคนรักที่ดีนะคะ เนื้อคู่ Soulmate Twin Flame เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ